สบายดีทุกคนคลิปนี้ PMC จะมาเอิ์อไพ์ซาซ่าก็คือเฟนของ PMC อ,อ่าซึ่งในคลิปนี้ PMC ขอให้0 0วิวถ้าหอด1,000วิว PMC จะมาเอิ์อไพ์ซาซ่าอีซึ่งซาซ่าฮั่นมีคนฝันอยากได้หลายอย่าง ถ้าพยากคู่ว่าความฝันของซาซาคืออย่างไรลกดติดตามช่องของพีเอมซีแดงไม่นี้ก็มาพบกับพีเอมซีกแล้วซึ่งในคลิปนี้พีเอมซีจะมาเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์ซาซ่านั่นเองซึรงไกดิโบจากซาซาเดี๋ยวพีเอ็มซีจะขึ้นปุดอยู่ในให้ทุกคนฟังนะครับก่อนที่จะไปเซอร์ไพรส์ซาซ่าพีเอ็มซีมีเรื่องที่จะมาเมาให้ทุกคนได้ฟังซึ่งเรื่องมีโยะ ซาซาฮันมีความฝันที่อยากจะได้เคแนลเอชเอฟห้ามาหลายปีแล้วใช่ว่าพีเซีก็บ่มีปัญญาที่จะไปหางเงินมาซือสาสา้อให้ซาซาเนาะแต่ว่ามาในเมื่อน,นี้พีเมซีก็หางเงินมาจนได้ซื้อมาจากประเทศไทยเนาะซึ่งกล้องแคแนหฮันสั่งมาจากประเทศไทยสรั่ง,งนนป,รประมาณสองสมมือไดอ้ซึ่งพากม,ม,มาฮอดมื่อวานนี่ แต่ว่ามหอด้วยนี่เป็นเป็นเวลาที่เดอ12โมงพีเอ็มซีเลยบ่ได้ไทยตอนไปเอาให้ทุกคนในเบิง์นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนม่หั่นกล้องอยู่กับพีเอ็มซีนที่ม่ให้แล้วพีเอ็มซีจะพาทุกคนไปเบิงกล้องาหน้าตาเป็นจะใดกันเลยเนาะเลยนี่เองก็คือกล้องขคมนอนอ่าอย่ในกล้องนี่เนาะว่าหน้าตาเป็นจะไดเดี๋ยว เราจะให้ซาซาปเป็นผู้เปิดให้ทุกคนได้เบิ้งนะวะซึ่งภายใเป็นเจ้าแดงจะให้ซาซาปเป็นผู้เปิดอีกเนาะว่าภายในห้ามันดีบอสนะซึ่งราคาที่พีเอ็มซีซื้อซื้อมาก็ประมาณอ่าหมื่นเก้าหมื่นซื้อมจ้งเด็กขายก็ประมาณหมื่นเก้าหมื่เสื้อกับเสื้อผ้ายของพนะีเอ็มซีนั่นจะดีหรือว่าจะพังก็ฝากทุกคนไปเบิ้งกันได้เลยซึ่ง ก่อนที่จะไปเบิง์พีเอขอกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครด้วยนะครับทุกคนบ้ายไปเลยนี่ก็คือครื่องของเขาใส่อ เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดอ่ะอเพื่อนของซาซ่าแล้วเนาะเราจะเข้าไปในว่าซาซ่าจะอยู่หรือบ่อยู่เนาะโอเคไปเลยไปเือนอันนี้ก็คือเพื่อนของซาซ่าโอเคเอ,เอาเอาวันเอาวันกล้องมาไว้นี่ก่อนให้ซาซ่าดูโอเคมเนี้กันเลย ซา่าก็อยู่เนอะเอินซ่าเดยไปอ่าซาซามาแล้วไปไม่น,นี้มีอยางจะให้เดาเบิางมีอย่างมีอย่างยาังพูนี่ไปเดี๋ยวพาไปเบิง้ง เ่ไงขันยังตกลงดาวเปไม่ยอันนี้ใครบิงใครบ้งเน่เดีเราก็เไสตาแล้วเขาจะให้อ่นสาราหรือี่เก่ว่าข้างในจะเป็นอะไรไปอะไรโ้เนี่ย

I'm too scared now, thinking i should call it. I think it's hard. How we always wait how we walk in here. Okay. Make a light. Let's see. เดี๋ยวนีเฮาก็มาเซอร์ไพรส์ซัสซ่าแรกๆแล้วนะฮาจะไปถามว่าเซอัสซ่าท่านรู้สึกยังไงไปรู้สึกยังไงเกาะม้ยจซึ่งเต้นแล้วก็เห็นว่าเธอจะซื้ออะไรเออแบบไปจงๆมาอยากได้มันโดนแล้วอยากได้กล่องกล่องแช่นอนเนี่ยเอออยากได้มันจุดอยากได้มันไหลแล้วใช่ไหมเธอก็เออว่าจะซื้อใอะไรเธอโบคิดว่าเธอจะซื้อได้แบบ ก็จะจะมีเงินใหม่สูงเปอคู่ลิปลาคุณแ่มกคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลคกดซับสไคและกดแชรและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ถ้าคลิปนี้อ่าหอดหนึ่งพันยูต่อไปพีเอ็ีจะมีการเซอร์ไพรส์เาะจะเซอร์ไพรส์จะซ่าถ้าใคร่อยาคู่าต่อไปพีเอจะเซอร์ไพรส์ซาซ่าไมเนี่ พิ่ิาตไม่ได้เจอ